ถามนิดนึงค่ะ อย่างอาชีพดิฉันเนี่ยคะแบบสาย
ค่ะ
AV มาตั้งแต่เด็กนะคะ
อ่า
ก็อยากจะทราบว่าดิฉันแก้ผ้าบางทีก็แบบใส่บิกินี่ตัวจิ๋วถ่ายรูปเซ็กซี่ อะอย่างเงี้ย มัน <laughs> แล้วทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้น
อ่า ไม่อะไรแม่หนูกำลังชื่นชมแม่อยู่หนูกำลังนึกภาพแม่ตอนอยู่ใน MV กับแม่ตอนนี้อยู่
ตั้งแต่สุนทรี
มันก็ต้องผ่านตาผ่านอะไรมาบ้างแม่มันจะไม่เห็นได้ยังไง
เหรอ ภาพจำครั้งสุดท้ายของแม่ไง
แม่สวยมากอ้าวคำถามแม่คือ
ค่ะ คำถามคืออยากจะทราบว่าเราบาปไหมในการที่เราแบบนุ่งน้อยห่มน้อยถ่ายรูปเซ็กซี่ลงโซเชียลหรือทำงานทางด้าน AV อย่างเงี้ย เอาถามตรงๆ
หนูพูดอย่างให้ความเป็นธรรมก่อนหนูอยากบอกว่า แม่ไม่ใช่เป็นคนแรกที่เป็นผู้หญิงที่ทำงานแบบนี้ไม่ใช่แค่ยุคนี้สมัยนี้ในสมัยพุทธกาลมีเรื่องเล่าของสมัยพุทธกาลเขาจะเรียกผู้หญิงที่ worker ที่ทำงานแบบแม่ว่านัคระโสเภณีคนอาจชอบเอาคำว่าโสเภณีมาใช้ในลักษณะที่มันแบบมันมาเหยียดทำให้เป็นผู้หญิงขายบริการผู้หญิงขายตัวที่จริงคำว่าโสเภณีภาษาบาลีแปลว่าหญิงงาม
มารวม
และในสมัยพุทธกาลนะถ้าคุณจะเป็นนัครโสเภณีได้คุณต้องสวยจริงๆและในเมืองมันมีแค่คนเดียว
แล้วแม่สวยไหม
มากค่ะ <laughs> มันมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะคะนัครโสเภณีเนี่ยแล้วก็อย่างนางสิริมา ขายบริการจริงนะคะแต่เป็นคนใจบุญมากพุทธเจ้าให้พระเนี่ยไปรับบิณฑบาตที่บ้านได้แสดงว่าในสมัยพุทธกาลพุทธเจ้าท่านไม่ได้มีคำสอนหรืออะไรในลักษณะที่เป็นการเหยียดหรือเลือกปฏิบัติกับผู้หญิงที่ขายบริการเพราะมันเป็นของที่มันมีเมืองไทยก็มีนะคะวัดคณิกาผลเป็นวัดที่สร้างจากแม่เล้า
มีชนชั้นหรือข้อยกเว้น อ๋อแม่เคยไป
ของผู้หญิงขายบริการทำไมผู้หญิงเหล่านี้ทำบุญได้ฉะนั้นมันก็หมายความว่าศาสนาพุทธก็คือแบ่งวิธีการมอง กับอาชีพของคุณคุณก็รับผิดชอบเองคุณจะทำงานเป็นการยังไงให้คุณไม่ไปผิดศีลธรรมในแง่ว่า ไปผิดลูกผิดผัวคนอื่นแค่นั้นแต่ถ้ามันเป็นอาชีพของคุณงานคุณคุณก็รับผิดชอบไป
เมีย
แค่นั้นเองแต่ในส่วนที่ว่างานของคุณจะมีผลให้ศาสนาต้องมาแอนตี้คุณคุณทำบุญไม่ได้นะเพราะคุณเป็นผู้หญิงแบบนี้พระรับบาตรคุณไม่ได้นะอันนี้ไม่มีในคำสอนนะคะ
มันคือสัมมาอาชีพไหม สัมมาอาชีพชอบไหม การงานเลี้ยงชีพชอบไหมถามหน่อย
ถ้าให้ด้วย
มันอยู่ในมรรคแปดไหม
ถ้า เอาพูดตรงๆตามหลักศาสนามันก็ไม่ใช่สัมมาอาชีวะใช่ไหมแม่เพราะว่าเราก็
แลกล่างอย่างเงี้ยเหรอ
แค่นั้นแหละแต่ถ้ามันมองในมุมข้างนอกอ่ะในมุมโลกาวิสัยอ่ะมันเป็นสิทธิของเราเพราะว่าเรือนร่างมันเป็นของเราฉะนั้นบางมุมอ่ะหนูว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องเอาศาสนามาจัดและไม่ต้องเอาศาสนามาตัดสินเราในมุมนี้ฉันทำแบบนี้ฉันก็เหมือนแม่
มันก็ไม่100% ของเรา
ถึงวันหนึ่งฉันทำงานแบบนี้วันดีคืนดีฉันอาจจะไปนุ่งขาวปฏิบัติธรรมก็ได้ถ้าฉันอยากจะทำฉันก็สามารถมีพื้นที่ในทางศาสนาได้เหมือนกับอาชีพอื่นๆและถ้าเอาอาชีพหญิงขายบริการมาบอกว่าเป็นอาชีพที่ไม่ดีอาชีพอื่นที่มันเป็นอาชีพที่ห้ามเลยที่พระเจ้าพูดไม่ต้องเป็นขายบริการก็ได้นะเช่นคุณฆ่าสัตว์ก็ไม่ใช่สัมมาอาชีพเหมือนกันนะขายของมึนเมาก็ไม่ใช่สัมมาอาชีพเหมือนกันนะอย่างเงี้ยเป็นต้น
อ๋อเก็ตละ